สวัสดีครับ มะโหนกครับ นักเล่าข่าวครับ วันนี้มีข่าวร้อนๆเลยนะ ไม่เล่าไม่ได้นะฮะ ข่าวนี้โด่งดังมากนะ ในโลกโซเชียลนะ วันที่ 18 ถึงวันที่ 26 นะครับ กันยายนนี้นะครับ 2566 ครับ คณะของคุณเศรษฐานะครับ นายกรัฐมนตรีนะฮะ พรรคเพื่อไทยนะ 50 ท่านนะฮะ จะเดินทางไปประชุมฮะ ประชุมที่องค์การสหประชาชาตินะฮะ ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะฮะ นะครับ จะไปประชุมเรื่องนู่นเรื่องนี้นะ แล้วก็มีนัดกับสื่อยักษ์ใหญ่ของอเมริกาด้วย 3 สื่อนะ ก็นายกเขาก็จัดจ้างการบินไทยนะฮะ เช่าเหมาลำไปนะฮะ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 กันยาเนี่ยนะ ในราคา 30 ล้านบาทนะ 30 ล้านบาทนะฮะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากเลย เฮ้ย ทำไมแพงขนาดนั้น ทำไมคุณไม่เอาเครื่องบินของกองทัพอากาศล่ะ ของหน่วยงานราชการล่ะ มันจะได้ save cost ใช่ไหม save cost หน่อย จ่ายค่าน้ำมันนู่นนี่นั่น ก็ว่าไปว่าไปภารกิจใช่ไหม ของประเทศชาติ อันนี้คุณไปจ้างการบินไทยเนี่ย 30 กว่าล้านบาทเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า แล้วเฉพาะค่าอาหารเนี่ยเพื่อน ค่าอาหารที่ผมไปค้นมาไปขุดมาเนี่ยนะ ในเครื่องนะ บนเครื่องนะ ประมาณ 1,400,000 กว่าบาทอะนะ 50 คนก็ตกหัวละ 30,000 ตกหัวละ 30,000 กว่าบาท ดื่มกินในเครื่องนะ ดื่มกินในเครื่องอย่างเดียวนะ เขาบอก <laughs> แล้วมีอะไรอีกเยอะแยะฮะ ที่ว่ามันก็น่าให้เขานินทานะว่า สมัยคุณประวิตรนะเคยเช่าเหมาลำไปเหมือนกันนะ แค่ 20 ล้านเอง คุณประวิตรไปนะ คุณประวิตรเคยไปประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เมืองนอกนะ 20 ล้านเอง แต่เนี่ย นายกคนใหม่เนี่ย นายกตัวสูงเนี่ยนะ โอ้โห 30 ล้าน แล้วก็อ้างว่ามันถูกแล้ว ถูกที่สุดแล้ว นู่นนี่นั่น ประมาณนั้น ก็ไปขุดไปค้นเองแล้วกันนะ ผมที่ออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหมายว่า ไม่ได้ไปดิสเครดิตท่านนะ ไม่ได้ไปอิจฉาตาร้อนท่าน ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่ามันเป็นภาษีกูไง ภาษีของพวกเราไงนะครับ ก็อยากให้ใช้อย่างเหมาะสมแล้วกันนะ อย่างที่ท่านหาเสียงมาเนี่ย ผมยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเลยนะ สักเรื่องเลยนะ ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมสักเรื่องเลย เนี่ย เฉพาะค่าอาหารบนเครื่องเท่าไหร่วะ 1,479,000 กว่าบาทนะคิดดูดิ ตกหัวละ 30,000 นะ ดื่มกินในเครื่องเนี่ย หัวละ 30,000 นะ 50 คนเนี่ย ปวดตับไหม ภาษีกู ก็ แค่นำเสนอฮะ อย่ามาด่าผมแล้วกันนะฮะ ติ่งเพื่อไทยนู่นนี่นั่น เพราะว่าผมก็มีเพื่อนอยู่เพื่อไทยเยอะ เยอะมากนะฮะ ก็รักกัน รักกันหลายหลายท่านนะ ก็โทรคุยกันประจำอะเยอะ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เดี๋ยวหาว่าแอบอ้าง รู้จักดีด้วย กินเหล้าด้วยกันด้วย บอกให้ ก็ อยากเก็บมาเล่าฮะ ทำอะไรไปก็ให้ เกรงใจประชาชนหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าประชาชนแม่งจะแดกหญ้าแล้วตอนเนี้ยไอ้นโยบายต่างๆ เนี่ย ก็จะรอดูแล้วกัน ให้โอกาสรอดูแล้วกันนะฮะ ก็เก็บมาเล่าครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ อย่ามาด่าผมจะบาปนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนคอมเมนต์หน่อย คิดยังไงกับเรื่อง นี้ที่ใช้เงิน 30 ล้านบาทเนี่ยนะ เช่าเครื่องบินไปเนี่ย การบินไทยเนี่ยไม่มีคู่แข่งด้วยนะ รู้สึกว่าไม่มีคู่แข่งนะ ก็ว่าไปแล้วกันนะการบินไทยใครคุมอยู่นะ เออ ใครคุมอยู่ก็ดูเองก็แล้วกัน ไม่อยากจะเหลา เฉพาะค่าอาหารก็ปวดตับแล้วครับเนี่ย บนเครื่องเนี่ยนะ เฉพาะบนเครื่องนะ หัวละ 30,000 โอเคครับสวัสดีครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมะโหนกนักเล่าเขาครับ มีอะไรดีๆเก็บมาเล่าอีกทีนะฮะสวัสดีครับ บุญรักษาครับ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย